สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านจ้า ก่อนหน้านี้พี่ธนัทเคยพูดไว้นะคะ ว่าพ่อเคยพาไปดูจิงโจ้นะคะ แล้ววันนี้พี่ธนัทก็เลยเอาคลิปนั้นมาแชร์ค่ะ พ่อจะพาไปดูจิงโจ้นะคะ คือวันนั้นพี่ธนัทก็มายืนถือกล้องอยู่หลังบ้านนะคะ แล้วก็บ่นกับแฟนว่าทำไมวันนี้จิงโจ้ไม่ออกมาให้ถ่ายรูปเลย พอได้ยินท่านก็เลยบอกว่ามานี่เลยจะพาไปดูอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งพี่ธนัทก็นึกว่าท่านพูดเล่น แต่แฟนพี่ธนัทบอกว่าตามพ่อไปสิพ่อจะพาไปดูแล้ว <laughs> ซึ่งที่ตรงนั้นนะคะ แฟนเองยังไม่เคยเข้าไปเลยอะค่ะ อ๋อ cow calf cow over there
Yeah.
yeah เนี่ยค่ะอีกฟาร์มหนึ่งนานๆจะได้เข้ามาสักที โอ้ Where is baby?
There is.
No kangaroo.
No, where a calf is. Oh, over near the fence, is it? Oh, I don't know.
Hello cow. โอ้ โอ้ ก็มีน้ำนะ ตรงนี้เป็นสะพานอย่างดีเลย No kangaroo here. Yeah. คือจริงๆแล้วบริเวณเนี้ยถ้ามองจากฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเห็นจิงโจ้นี่เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่วันนี้ดูเหมือนจะเงียบนะ พ่อก็ถามตลอดเลยนะว่าเห็นไหมเห็นไหม พี่ธนัทก็บอกไม่เห็นนะ เขาบอกว่ามันอาจจะไป holiday ก็ได้ ท่านพูดขำๆอย่างนี้ค่ะ Somewhere.
I must have all got on holiday.
Yeah. <laughs> Go holiday. <laughs> Kangaroo go holiday. <laughs> ป่าทึบเลยนะคะเนี่ย ไม่เคยเข้ามาเลยนะฮะ แฟนไม่เคยพาเข้ามา
No.
คือพ่อท่านก็อยากให้เห็นนะคะ ก็ถามตลอดเลยว่าเจอบ้างหรือเปล่า เห็นบ้างหรือเปล่า พี่ธนัทก็ตอบโนอย่างเดียวเลย คือท่านก็แปลกใจนะว่าเอ๊ะทำไมเงียบจังวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วป่านี้จะมีทั้งสุนัขจิ้งจอกที่เขาเรียกว่าดิงโกนะคะ แล้วก็งูเสือที่กัดคนถึงตายเลยนะคะ ส่วนจิงโจ้นี่เยอะมาก
No one here. A lot of bird. <laughs>
First I've never seen one.
May they go somewhere. We do later. Oh, big one is oh. อ่า มีนกเป็ดน้ำด้วยนะคะ แต่ปกติแล้วแคนการูก็จะมาตรงนี้มากินน้ำ นี่ไม่มี <laughs> อ่า
I usually got to chase them out of the road.
เย่
พ่อท่านก็หัวเราะนะคะ แหมอุตส่าห์พามาตั้งไกลนะคะ หวังจะให้ลูกสะใภ้ได้ถ่ายรูปนะ <laughs> ปรากฏว่าไม่มีจิงโจ้เลยสักตัวนะ เวลาการเดินทางวันนั้นก็เยอะด้วยนะคะ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยนะ ที่เราเดินทางเข้าไป จริงๆจะเข้าไปในป่าลึกนะคะ แต่ไว้วันหลัง แล้วก็จะมีบรรยากาศบ้านของผู้คนด้วยนะคะ พี่ธนัทก็ตัดบรรยากาศนั้นออกไปอะค่ะ
โอ้
จริงๆก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ บริเวณเนี้ยจะไม่ได้มีแค่จิงโจ้ จะมีสุนัขจิ้งจอกที่เขาเรียกว่าดิงโกนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณนี้จะไม่ค่อยมีวัวเลยนะคะ ไม่มีเลยดีกว่านะ พ่อไม่เอามาไว้ที่นี่เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านหมดเลย แฟนพี่ธนัทยังไม่เคยเข้ามาเลยด้วยซ้ำไปนะคะ บริเวณนี้ แล้วก็จะมีที่น่ากลัวมากที่สุดก็คืองูเสือนะคะ ซึ่งงูเสือเนี่ยกัดคนตายภายใน 24 ชั่วโมง เขามีพิษร้ายแรงนะคะ แต่เพื่อนๆรู้หรือยังนะคะว่าประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกนั่นก็คืองูไทปัน เขาชอบอยู่ตามชายฝั่งของประเทศออสเตรเลียทั้งดุทั้งพิษร้ายแรงค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ฟาร์มเนี้ยพี่ธนัทเข้ามาบ่อยนะคะ แต่ว่าฟาร์มเมื่อสักครู่นี้ที่เข้าไปอะค่ะ ไม่เคยเข้าไปเลยค่ะ แม้แต่แฟนพี่ธนัทเองก็ไม่เคยเข้าไปนะ จะสังเกตดูนะที่บอกว่าเป็นป่า จริงๆแล้วก็ไม่ป่าเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทำไมไม่เอาวัวไปเลี้ยงตรงนั้นนะคะ ก็เพราะว่าสุนัขจิ้งจอกหรือว่าดิงโกนะคะ เขาเรียกว่าดิงโกนะ จะเยอะมากนะคะ แล้วเขาเป็นนักล่า เขาล่าสัตว์เป็นอาหารนะคะ แล้วเขาไม่ได้ล่าตัวเดียวเขาล่าเป็นฝูงเลยนะคะ โดยเฉพาะวัวน้อย วัวไม่ลูกอ่อนอย่างเงี้ย คือไม่รอดนะคะ เพราะเขาล่าทีเป็นฝูงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาวัวแม่ลูกอ่อนนะคะ มาไว้ใกล้ๆบ้าน หรือว่าไว้ในที่โล่งอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางครั้งนะคะ เจ้าดิงโกหรือสุนัขจิ้งจอกยังตามมาถึงเล้าไก่หน้าบ้านเลยอ่ะ
Another one.
Yeah. We stay outside. I saw before. Ooh, a lot, a lot around here.
สรุปคลิปนี้ก็คือไม่ได้เห็นจิงโจ้นะคะ แต่ก็เล่าให้ฟังในเรื่องของงูเสือ พื้นที่ฟาร์มของเราเป็นพื้นที่สีแดงของงูเสืออาศัยอยู่เยอะนะคะ ส่วนงูไทปันเป็นงูที่ดุและก็มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ก็มีอยู่ในประเทศออสเตรเลีย แต่อาศัยอยู่แถวๆชายฝั่งนะคะ
Hello แฟนพี่ธนัทนั่งอยู่นู่นนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ พี่ธนัทเอามาแชร์เพื่อนๆได้ดูกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Yeah, thank you, Dad. I never seen like that before. Good view, Dad.
We go out early in the morning.
Yeah, might be the morning. Yeah. Beautiful.